ขั้นตอนง่ายๆกับการรับประกันสินค้าของร้าน The Tesries สำหรับลูกค้าหลายคนที่กังวลใจว่าถ้าซื้อสินค้ากับ The Tesries แล้วไม่มั่นใจว่ามีรับประกันสินค้าหรือเปล่า เปลี่ยนสินค้าได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบ หลังจากที่ลูกค้าซื้อสินค้ากับทางร้าน The Tesries ไปแล้ว ไม่ว่าจะจากช่องทางออนไลน์หรือหน้าร้าน ลูกค้าสามารถสแกนสินค้า โดยจะมี QR ข้างกล่องที่เขียนว่ารับประกันสินค้า สามารถสแกนเพื่อเข้าไปทาง Line Official ของทางร้าน และกรอกข้อมูลเพื่อรับประกันสินค้าได้เลย โดยเราจะยกตัวอย่างเป็นสินค้าชิ้นนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 สแกน QR ข้างกล่องที่เขียนว่าลงทะเบียนรับประกันสินค้า QR จะลิงก์ไปที่ Line Official ของทางร้าน 2. แตะลงทะเบียนรับประกันสินค้า 3. แตะสแกน QR Code และสแกน QR ข้างกล่องอีกครั้งหนึ่ง หรือถ้ามีสินค้าหลายชิ้นให้แตะเพิ่มรายการ 4. กรอกข้อมูลเพิ่มเติม ชื่อ นามสกุล เบอร์มือถือ และอีเมล 5. กรอกข้อมูลวันที่ซื้อ และช่องทางการซื้อ พร้อมแนบรูปถ่ายใบเสร็จ และติ๊กถูกช่องรับทราบเงื่อนไขการรับประกันสินค้า และสุดท้ายกดลงทะเบียน เพียงเท่านี้สินค้าก็ครอบคลุมสำหรับการรับประกันแล้ว ขั้นตอนง่ายและไม่ยากเลย ส่วนลูกค้าท่านไหนสนใจสินค้า หรืออุปกรณ์เสริมตกแต่งสำหรับรถเทสลาสามารถมาดูสินค้าจริงได้ที่ The Tesries สาขา 3 on 3 พระราม 3 ชั้น 2 ได้เลยนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ